ณ โอกาสบัดนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ มนุษย์ผู้มีบุญ มนุษย์ผู้ปรารถนาที่จะสร้าง ความเป็นสิริมงคล สร้างความ รู้ความเข้าใจ ปรารถนาที่จะได้เป็นผู้พ้นจากทุกข์ ได้พากันประกอบพิธีตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้รักษาศีล ได้ถวายทาน ได้ฟังธรรม ได้ปรารถนาที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อให้เป็นประโยชน์สูงสุด เพื่อให้ได้เป็น เพื่อให้ได้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการปลอดภัยพ้นจากความยากลำบากทุกข์ทรมาน บัดนี้บรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงก็ได้บุญได้กุศล ได้ความผาสุกที่เกิดจากการบำเพ็ญเพียรที่เกิดจากความตั้งใจความเมตตา ความมี <coughs> ความรู้ความปรารถนาดีที่จะพัฒนาตนเองด้วยอานิสงส์แห่งบุญแห่งกุศลนี้ แท้ที่จริงแล้วทำไปทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อให้ตัวเองนั้นได้เข้าถึงความเจริญได้เข้าถึงความรู้แจ้งเห็นจริง เป็นบุญอันยิ่งใหญ่บุญใดจะไม่มีความ หมายและไม่มีความสำคัญเท่ากับบุญแห่งปัญญา เพราะปัญญาจะนำไปซึ่งความพ้นทุกข์ปัญญาจะเป็นเครื่องของการดับความทรมานอุปสรรคและปัญหาในการเวียนว่ายตายเกิด ดังนั้นบุคคลทั้งหลายทั้งปวงหากไม่มีบุญกุศลก็จะไม่มีความสามารถที่จะได้พัฒนาการตั้งแต่เรื่องการทำทานรักษาศีลได้เกิน ฟังธรรมได้เจริญภาวนา บัดนี้เราก็ได้ถือ ว่าโอกาสอันประเสริฐได้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา และเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้คิด ทำให้เราได้ไตร่ตรอง เราได้เป็นผู้พิจารณา ว่าแท้ที่จริงแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เป็นธรรมะอะไร ที่ห่างไกลจากตัวเราเลย เป็นธรรมะที่อยู่ในตัวเราทั้งสิ้น พระพุทธองค์นั้นไม่ได้เอาสิ่งต่างๆที่นอกตัวนอกกายนอกในความรู้สึกความสามารถที่เราจะระลึกถึงได้ เอามาอบรมสั่งสอนเหมือนกับเป็นการบอก เรื่องราวที่ลึกลับ แต่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่สามารถนำพระธรรมที่มีอยู่ในตัวเราหากคนใดก็ตามตั้งสติให้ดี คนใดก็ตามทำจิตใจให้เกิดความ ศรัทธาให้เกิดความยอมรับและก็เป็นผู้ที่สนใจใส่ใจ ก็จะเห็นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นได้แสดงในสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกคนที่มีอยู่แล้ว แต่ก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยพิจารณา ไม่เคยได้รู้ ไม่ได้เคยความเข้าใจ ไม่มีโอกาสที่จะไตร่ตรอง ไม่มีโอกาสที่จะนำมาเพื่อการ ทำให้รู้แจ้งเห็นจริง ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้ตรัสรู้นำเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในตัวมนุษย์และในตัวสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เอามาเผยเอามาแผ่เอามาชี้จุดให้เห็นว่าสิ่งใดเป็นสิ่งที่บกพร่องสิ่งใดเป็นสิ่งที่จะต้องต่อเติมสิ่งใดเป็นสิ่งที่ควรจะต้องตัดทิ้งสิ่งใดควรจะต้องทำลายทิ้งไปก็เป็นไปเพื่อให้เรานั้นพ้นจากอาสวะกิเลสบัดนี้เราก็ได้พัฒนาการเราได้เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติธรรมหลายคนก็อาจจะมีคำถาม ทำไมชีวิตเราทำไมความเจริญก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติถึงไม่ได้มีความ <coughs> พัฒนาถึงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนั่นก็เป็นเพราะว่าหลายคนนั้นก็ยังมีวิถีชีวิตที่เป็นไปในลักษณะเดิมเป็นผู้ไม่ขวนขวายเป็นผู้ไม่ใส่ใจเป็นผู้ไม่รู้ตามความเป็นจริงเป็นผู้ไม่ยอมพัฒนาและไม่ยอมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงธรรมะของพระพุทธเจ้าคือคือคือการเปลี่ยนแปลงการภาวนาก็คือการพัฒนาพัฒนาในสิ่งที่ไม่รู้ให้เป็นสิ่งที่รู้สิ่งที่รู้แล้วก็ให้ไปรู้มากรู้มากก็จนทำให้เกิดความเข้าใจเกิดความเข้าใจสูงสุดเพื่อเกิดการกระทำเมื่อเกิดการทำก็จะให้เห็นผลเห็นผลก็นำมาซึ่งการพ้นทุกข์หากเรานั้นยังไม่มีการพัฒนาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงจะใช้ วิถีชีวิตเหมือนอย่างที่เคยใช้มาตั้งแต่เกิดและไม่ยอมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิวัติเราก็จะกลายเป็นคนอยู่เท่าเดิมเพราะอะไรก็ตามถ้าไม่พัฒนาไม่เปลี่ยนแปลงก็จะไม่มีความเจริญดังนั้นผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่มีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมการปฏิบัติธรรมของเราถึงไม่พัฒนาการที่เราไม่มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มเติมเป็นเพราะอะไรการที่จะเข้าถึงธรรมเป็นไปได้ความยากลำบากก็เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ปรับทัศนคติว่าธรรมะของพุทธเจ้าคือความละเอียดมีตั้งแต่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยที่มีการแสดงออกภายนอกรวมกระทั่งถึงการจะต้องเปลี่ยนทัศนคติภายในวิธีคิดและก็แนวทางต่างๆในการเดิมชีวิตต้องเปลี่ยนไปหมดเพราะการที่เรานั้นยังใช้วิธีการเหมือนเดิมก็จะกลายเป็นผู้เฒ่าอยู่กับที่เดิมและในขณะที่อยู่ที่เดิมนั้นมีแต่ของเสียมีแต่กองกิเลสมีแต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่เป็นอุปกิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ที่ทับถมอยู่ตลอดเวลาสำหรับผู้ที่ปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองเข้าถึงธรรมอันสูงสุดพระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้ตั้ง และเป็นผู้ตอบให้กับบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายหากเราทั้งหลายเป็นผู้ได้มีความปรารถนาอันสูงสุดที่จะพัฒนาเรื่องของธรรมะแล้วก็จะต้องตั้งเรื่องศรัทธาให้เป็นที่ มั่นคงศรัทธานั้นก็คือความเชื่อและความตั้งใจ ความศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญ หากเราศรัทธาในสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะทำให้เราเกิดกำลัง เกิดความมุ่งมั่น เกิดความ <coughs> ขยันหมั่นเพียร และเกิดความปรารถนาที่จะได้ไปในทิศทางที่เรามีความ <coughs> เคารพและมีความรักมีความเชื่อ ศรัทธาที่เราจะต้องพิจารณาก็คือศรัทธาที่ทำให้เกิดประโยชน์ หรือศรัทธาที่ทำให้เกิดโทษ หลายคนก็ศรัทธาในสิ่งที่ผิด ในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ในสิ่งที่จะต้องเป็นอุปสรรคและเป็นอันตราย หลายคนนั้นไม่ได้ใช้ สติได้ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ศรัทธาเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นความเป็นจริง เชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุไม่มีผล เชื่อในสิ่งที่ เป็นการอนุมานหรือเป็นการหลอกลวงตัวเอง ว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้จะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้จะพ้นจากสถานะอย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งทั้งที่ศรัทธาหลายสิ่งหลายอย่างนั้นถ้าไม่ประกอบไปด้วยปัญญาและประโยชน์อันสูงสุด พระพุทธเจ้าก็จึงเป็นผู้ที่ปฏิเสธ หากผู้ใดก็ตามได้ระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า เหล่านั้นจะต้องเป็นผู้มอง จะต้องเป็นผู้พิจารณาว่าที่เราศรัทธาต่อพระรัตนตรัยเพราะมีตัวบุคคล ที่เราทำที่ทำให้เราเห็นที่ทำให้เราได้ประจักษ์ว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้มีความร่มเย็น อริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงเป็นผู้พ้นจากความทุกข์ไม่มีความเร่าร้อนไม่มีความทรมานในกายและในใจใดๆทั้งสิ้นดังนั้นผู้ที่บุคคลที่เราได้เห็นตัวอย่างก็เป็นเครื่องยืนยันในชั้นต้น ว่าเขาทั้งหลายไม่ได้มีทุกข์ไม่ได้ทรมานอย่างที่พวกเรามีเพราะฉะนั้นแนวทางของเขาก็จึงเป็นแนวทางที่เราควรจะสนใจควรจะใส่ใจเพราะบรรดามนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในโลกใบนี้ก็มีแต่ความปรารถนาที่จะให้ตัวเองพ้นจากทุกข์พ้นจากความทรมานทั้งทางกายและทางใจแต่บัดนี้เราก็ไม่ได้สามารถที่จะอยู่ในฐานะที่พ้นจากความทุกข์ทรมานทั้งทางกายทางใจได้ก็จึงต้องหาเรื่องหาสิ่งต่างๆที่จะทำให้เรานั้นอยู่ในฐานะที่เปลี่ยนแปลงไปก็มีแต่ตัวบุคคลและในที่สุดบุคคลที่เราควรจะเคารพบุคคลที่เราควรจะเอามาเป็นเครื่องแบบเป็นสิ่งที่ <coughs> ยึดถือยึดมั่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์และในที่สุดเราก็จะต้องมีศรัทธาได้ใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาว่าแท้ที่จริงแล้วผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เปลี่ยนสถานะไปเขาใช้อะไรเขานำเดินชีวิตด้วยวิธีการแบบไหนก็คือพระธรรมพระธรรมของพระพุทธเจ้าเราก็ต้องเป็นผู้ตรวจสอบเราก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาไตร่ตรองไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เสนอมาไม่ว่าจะเป็นใครพูดไม่ว่าจะเป็นใครบันทึกจารึกไว้ดังใดก็ตามเราก็ต้องนำพระธรรมของทุกๆคนที่ดีที่ประเสริฐนั้นมาพิจารณาว่ามีความเป็นจริงมากน้อยเพียงใดและมีประโยชน์มากน้อยเพียงใดในที่สุดและทำสามารถกระทำได้มากน้อยเพียงใด เมื่อมีพระธรรมแล้วเราก็ต้องเป็นผู้ไตร่ตรองเป็นผู้ตรวจสอบจนในที่สุดแล้วหากพระธรรมใดๆก็ตามที่เราได้เกี่ยวข้องและได้รับรู้มาไม่มีโทษไม่มีภัยไม่มีสิ่งที่เสียหายไม่มีอันตรายมีแต่การพัฒนามีแต่สิ่งดีงามมีแต่ความเจริญเราก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่มีความศรัทธาเพิ่มเติมและในที่สุดผลแห่งการที่เราได้นำพระธรรมมาพิจารณาและได้ทำตัวตามตัวอย่างในคำสอนจะจะต้องดูผลผลก็คือความผาสุกผลก็คือความสบายผลก็คือความเจริญผลก็คืออำนาจแห่งความพ้นทุกข์นี่ก็แปลว่าเราได้ศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องดีงามก็จะกรกลายเป็นเข็มทิศกลายเป็นเป้าหมายที่เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้บรรลุผล พระพุทธองค์นั้นก็ได้เห็นปัญหาของบรรดาภิกษุสงฆ์นักบวชทั้งหลายผู้ได้ศรัทธาในพระรัตนตรัยว่าเหตุใดเขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นจึงไม่เป็นคนพัฒนาไม่มีความก้าวหน้าและไม่ได้มีความเจริญและบางคนก็กลายเป็นคนอยู่กับที่ท้อถอยและก็ถอยหลังไปก็เป็นเหตุเพราะว่าเมื่อมีศรัทธาแล้วบางคนก็ขี้เกียจไม่เข้าหาเหมือนกับบรรดาภิกษุสงฆ์ในสมัยพุทธกาลก็รู้ว่าพระพุทธเจ้านั้น เป็นผู้ให้คำตอบให้ความรู้ให้โอกาสให้พลังงานได้มากมายได้กระจัดเสียซึ่งความลังเลสงสัยได้แต่ก็ไม่เข้าหาการไม่เข้าหากับบรรดาผู้ที่เป็น <coughs> สัตบุรุษผู้ที่เป็นนักปราชญ์ก็เท่ากับว่าเราเพียงแค่ศรัทธาแต่ไม่พัฒนาไปสู่การกล้าที่จะเอาประโยชน์ให้ได้เกิดสูงสุดการเข้าหาผู้คนที่มีความรู้ผู้คนที่สามารถให้คำตอบได้เป็นการย่นเวลาย่นระยะเวลาอย่างยาวนานอย่างมากมายที่เราจะต้องเสียหายไปหลายคนนั้นเกิดมาหลายภพหลายชาติไม่มีโอกาสได้เจอพระพุทธเจ้าไม่มีโอกาสที่จะเข้าใจไม่มีโอกาสที่จะถามไถ่ใครไม่ได้รับคำตอบก็จะต้องตัดสินใจผิดเข้าใจผิดและทำผิดในที่สุดก็จะต้องไปเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารหลายครั้งหลายคราก็จะต้องไปอยู่ในอบายภูมิเพราะไปเข้าใจไปเชื่อในสิ่งที่ผิดไปงมงายในสิ่งที่ทำให้เกิดความล่าช้าและเสียหายเป็นการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนคนอื่นเป็นการปิดกั้นสติปัญญาดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงได้เป็นผู้กล่าวเป็นผู้บอกกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายหากเป็นผู้มีศรัทธาแล้วก็จะต้องเป็นผู้เข้าก้าวหาเมื่อเข้าหาแล้วก็จะต้องเป็นผู้ อยู่ใกล้ชิดการที่อยู่ใกล้ชิดก็จะได้เห็นพฤติกรรมก็จะได้รู้วิธีคิดวิธีแนวทางต่างๆเมื่อได้ใกล้ชิดแล้วก็จะต้องเป็นผู้สอบถามเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นบางคงบางครามีปัญหาอยู่ในกายอยู่ในใจก็ไม่สามารถที่จะสอบถามได้เพราะอุปนิสัยแห่งความ ไม่พัฒนาอุปนิสัยแห่งการไม่กล้าแสดงออกก็จึงกลายเป็นคนไม่รู้ไม่เข้าใจและก็ติดค้างคาอยู่ในจิตใจเพราะไม่ ได้ประโยชน์อะไรจากการเข้าใกล้ชิดเพราะไม่เป็น ผู้ที่ต้องการที่จะได้รับคำตอบจากคำถามที่อยู่ในใจตัวเองพระพุทธเจ้าก็จึงบอกกับสาวกทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้ใกล้ชิดเมื่อได้เกี่ยวข้องแล้วก็ให้สอบถามเพราะการสอบถามนี้จะทำให้เราเกิดความเข้าใจจะเกิดทำให้เรานั้น มีความ รู้และก็มีแนวทางที่ถูกต้องหลายคนสอบถามแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจฟังไม่มีแก่มีแต่การถามไม่ใส่ใจไม่สนใจในการที่ได้รับคำอธิบายในการที่ได้รับคำตอบไม่เป็นผู้จดจ่อจดจ้างใจก็จึงกลายเป็นผู้ถึงใกล้ชิดถึงสอบถามก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะไม่ตั้งใจฟังผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็จะเป็นอย่างที่ เป็นมาในอดีตคือจะเรียนอะไรจะทำอะไรก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจเพียงแค่ทำตามหน้าที่ไม่ได้สนใจว่าสิ่งต่างๆนั้นควรจะตั้งใจฟังไปเพื่ออะไรตั้งใจฟังแล้วหลายคนก็ไม่จดไม่จำ ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่ได้ฟังมานั้นจะต้องนำมาพิจารณาจะต้องเอามาที่จะวิเคราะห์จะต้องแยกแยะจะต้องทำให้เกิดความเข้าใจเมื่อจำเมื่อไม่จำก็จะต้องลืมเลือนเหลืองหลายคนนั้นน่ะได้ไปผู้ เรียนศึกษาเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาความรู้หรือจะไปฟังธรรมใดๆเมื่อออกจากสถานที่แล้วก็กลายเป็นของที่ได้ฟังที่ของที่ได้เรียนรู้นั้นก็อยู่กับที่ไม่ได้ติดตัวติดสมองติดหูติดใจเข้าไปไม่ได้มีอะไรติดตามไปลืมหมดเรื่องราวต่างๆที่ได้ฟังมาก็กลายเป็นฟังเหมือนฟังเพลงที่ไม่ได้มี ประโยชน์ใดๆเลยเพราะฉะนั้นการฟังแล้วต้องตั้งใจตั้งใจแล้วต้องจดจำการจดจำนั้นจะทำให้เรานั้นได้มีข้อมูลมีเหมือนมีหนังสือที่ติดตัวที่เราสามารถที่จะเปิดดูเรื่องราวต่างๆได้แต่หลายคนนั้นไม่มีอุปนิสัยแห่งการตั้งใจที่จะจำตั้งใจที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์เรื่องหลายเรื่องที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งก็กลายเป็นผ่านมาและผ่านไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาบางทีก็ยังไม่เข้าหูก็หายไปถึงบางทีเข้ามาแล้วบางทีลุกขึ้นก็หายลืมหมดเลยนั่นก็แปลว่าไม่ตั้งใจที่จะจำเมื่อไม่ตั้งใจที่จะจำแล้วก็จึงกลายเป็นผู้ไม่มี ข้อมูลที่จะนำมาพิจารณาหากเราเป็นผู้ตั้งใจจำแล้วเราก็จะต้องนำข้อมูลต่างๆที่เราได้จำนั้นมาพิจารณามาไตร่ตรองเพราะการที่เราได้ข้อมูลมาได้เรื่องราวอะไรต่างๆมานั้นไม่ใช่เราจะเชื่ออย่างเดียวเราต้องมาทำความเข้าใจมาพิจารณาหาเหตุหาผล ต้องรู้แจ้งรู้จริงและเป็นผู้ที่จะต้องเข้าถึงอรรถเข้าถึงธรรมเราจะได้เป็นประโยชน์สูงสุดบางครั้งเมื่อพิจารณาแล้วไม่ได้ตรงกับจุดประสงค์ไม่ได้ตรงกับความหมายก็จะกลายเป็นความเข้าใจผิดและความเสียหายดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นให้พิจารณาธรรมที่พระพุทธองค์นั้นได้กล่าวได้สอนได้บอกได้อธิบายได้เป็นผู้ตรัสไว้ให้เป็นผู้ได้เข้าใจได้รับรู้ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้นำมาพิจารณาพิจารณาแล้วจะต้องรู้เหตุรู้ผลรู้อรรถรู้ข้อเหตุรู้ข้อธรรมรู้ที่มาที่ไปรู้ปัญหาต่างๆเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจเราเป็นผู้ที่ <coughs> มีสติมีปัญญาในยุคปัจจุบันทุกคนได้เรียนหนังสือทุกคนได้มีการศึกษาทุกคนได้ผ่านกระบวนการแห่งการคิดแห่งการวิเคราะห์แยกแยะเราก็ควรจะต้องนำสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนมาใช้มาเป็นแม่แบบมาเป็น เครื่องมือที่จะทำให้เราเข้าถึงธรรม ในที่สุดหลายคนนั้นก็อาจจะรู้อาจจะเข้าใจในเรื่องของธรรมะในเรื่องของสิ่งที่ปรารถนาอยากจะรู้อยากเข้าใจแต่ถึงความความเข้าใจที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้นำมาปฏิบัติก็เหมือนเป็นผู้ที่ ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพระธรรมไม่มีความเจริญก้าวหน้าแน่นอนถึงจะรู้มากแต่ไม่ลงมือทำรู้มากแต่ไม่ยอมปฏิบัติธรรมรู้มากไม่ทำให้เกิดประโยชน์เป็นผลนั่นก็คือการเสียเวลาและก็การที่ทำให้เสียหายบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ถามตัวเองที่บอกตัวเองและที่ได้ รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมเลยก็ไม่มีความละเอียดละเมียดละไมและไม่มีความลึกซึ้งในสิ่งที่เราจะต้องเป็นผู้จัดขบวนการในการที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้และการประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้มีความละเอียดถี่ถ้วนรู้ว่าใครนั้นมีปัญหาใครนั้นเป็นผู้ที่ไม่สามารถพัฒนาการได้ด้วยจุดอ่อนใดๆก็จึงนำรายละเอียดต่างๆนั้นมาให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ปรับปรุงและได้เปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่ปรารถนาที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในทางธรรมก็ควรจะได้เปลี่ยนอุปนิสัยก็จะต้องเป็นการพัฒนาที่จะต้องเข้าไปหา หาบุคคลหาสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจเมื่อเข้าหาแล้วก็ต้องความพยายามที่จะใกล้ชิดเพื่อดูเหตุการณ์เพื่อที่จะได้รับทราบอารมณ์ต่างๆเพราะบางสิ่งบางอย่างนั้นแม้จะเป็นคำพูดแต่ถ้าไม่เห็นอาการก็อาจจะเป็นคนละความหมายก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็จึงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องใกล้ชิดเมื่อใกล้ชิดแล้วเรามีปัญหาเราต้องสอบถามเมื่อสอบถามแล้วเราก็จะต้องเป็นผู้ตั้งใจฟังไม่ใช่ถามไป โดยที่ไม่ใส่ใจสนใจเมื่อฟังแล้วก็จะต้องพยายามที่จะจดจำให้ได้เมื่อจดจำแล้วต้องนำมาพิจารณาเมื่อพิจารณาแล้วจะต้องทำให้เกิดความรู้แจ้งได้เกิดเหตุได้เกิดผลได้เกิดประโยชน์อันสูงสุดเมื่อได้เห็นประโยชน์อันสูงสุดรู้แจ้งความเป็นจริงแล้วว่าเป็นประโยชน์ว่าเป็นสิ่งที่ มีคุณก็จะต้องนำมาปฏิบัตินั่นก็จะคือการพัฒนา การประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ฝากได้บอกได้กล่าวกับผู้ที่ตั้งใจบำเพ็ญเพียรเราทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นผู้ที่ มีอุปนิสัยและเคยมีบุญบารมีมาก่อนจึงได้มาอยู่ในพระพุทธศาสนาจึงได้มีโอกาสเข้ามาประพฤติปฏิบัติได้ออก <coughs> ได้มา บำเพ็ญเพียรรวมกระทั่งถึงได้มาฟังธรรมเพื่อเกิดความเข้าใจนั่นก็แปลว่าเราจะต้องพยายามที่จะทำให้เกิดผลให้ได้เกิดสูงสุดมิฉะนั้นก็กลายเป็นอยู่ที่เดิมเราก็เป็นอย่างนี้มาทุกภพทุกชาติเป็นผู้มีศรัทธาแต่ก็ไม่ขยับเขยื้อนที่จะก้าวหน้าไปสู่การบำเพ็ญเพียรเพื่อการพ้นทุกข์นี่ก็แปลว่าเราจะต้อง <coughs> เห็นประโยชน์ต่อการที่ได้เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเกิดมาบนโลกก็ยากแล้วเกิดมาในประเทศที่มีพระศาสนาก็ยิ่งยากใหญ่เมื่อเกิดมาแล้วยังมีโอกาสได้นับถือพระพุทธศาสนาก็เป็นยิ่งเรื่อง <coughs> สำคัญยิ่งเมื่อ ได้นับถือศาสนามีโอกาสได้ฟังธรรมศึกษามีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมก็จึงเป็นเรื่องที่โอกาสสูงสุดเป็นคุณสมบัติอันดีเลิศเป็นสิ่งที่หาได้ยากเราจะตายจากโลกนี้ไปหากไม่ได้ตั้งใจเราจะไม่มีโอกาสง่ายๆที่จะได้กลับมาเกิดบนโลกใบนี้ไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่ในประเทศที่มีคำสอนมีสัจธรรมไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสที่จะได้ประพฤติปฏิบัติบำเพ็ญเพียรรวมกระทั่งถึงไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมพอยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงไปบัดนี้กาลเวลาของพระพุทธศาสนาก็เริ่มที่จะทยอยลดน้อยถอยลงจนกระทั่งต้องหมดอายุขัยพระพุทธศาสนาก็มีอายุเพียง ห้าพัน ปีบัดนี้ผ่านไป สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแล้วผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่เข้าใจและเป็นผู้ไม่เห็นประโยชน์และเป็นผู้ไม่มีความสามารถไม่เป็นผู้มีความตั้งมั่นที่จะเดินทางไปสู่การพ้นทุกข์ในที่สุดก็จะยิ่งเป็นเรื่องยากลำบากและเรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานผล แห่งการที่เราปล่อยปละละเลยเราก็จะต้องเป็นผู้จะต้องอยู่ในฐานะรับกฎแห่งกรรมผู้ใดก็ตามเป็นผู้ทำผิดทำประมาททำสิ่งที่เป็นอกุศลทำบาปเป็นผู้ที่ <coughs> สร้างวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นเพราะเรานั้นไม่ได้เป็นผู้มีสติและไม่เป็นผู้ระมัดระวังไม่เป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยในการมาเกิดก็จะกลายเป็นความเดือดร้อนเหมือนกับที่ปัจจุบันชาตินี้เราก็เดือดร้อนกันมาหากไม่เปลี่ยนไม่แปลงไม่แก้ไม่ไขไม่เป็นผู้พัฒนาไม่เริ่มต้นที่จะนำตัวให้พ้นจากทุกข์เราก็จะเป็นอย่างนี้ไปอีกทุกภพทุกชาติไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเพราะใครก็ตามไม่มุ่งมั่นไม่ตั้งใจเป็นผู้ประมาทก็จะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอนมิใช่ใครเป็นคนทำ <coughs> มิใช่ใครเป็นคนกลั่นแกล้งรังแกแต่ตัวเราเองเป็นคนรังแกตัวเองเป็นคนที่ทำให้ตัวเองจะต้องเดือดร้อนจะต้องกลับมาทุกข์ทรมานยากลำบากเราจะต้องแก่เราจะต้องเจ็บเราจะต้องพลัดพรากเราจะต้องผิดหวังนั่นคือความทุกข์ความทรมานที่ เล่นงานเรามาทุกภพทุกชาติและชาตินี้เราก็จะโดนอีกหากเราไม่ปฏิบัติเราไม่หนีเราก็จะโดนอีกในชาติหน้าและชาติถัดๆไปนั่นก็คือพระพุทธเจ้าห่วงและเป็นผู้ปรารถนาดีให้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นพยายามพ้นจากทุกข์อย่าได้เห็นเรื่องราวต่างๆบนโลกใบนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเมื่อไปยึดมั่นถือมั่นวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดก็จะไม่จบไม่สิ้นเหมือนกับที่เรานั้น อยากจะหนีความทุกข์แต่ก็ไม่สามารถหนีได้สิ่งต่างๆก็ถาโถมเข้าใส่เราด้วยอำนาจแห่งธรรมชาติก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาและอำนาจแห่งกรรมที่เราได้สร้างไว้ด้วยตัวเราเองก็จะกลายเป็นผู้ถูกทุกข์ทั้งเกิดจาก <coughs> ธรรมชาติและเกิดจากการกระทำของเราถาโถมทำให้เราเกิดความทรมานอย่างยิ่งบัดนี้เราก็เป็นผู้ได้เข้าถึงโอกาสอันสูงสุดการประพฤติปฏิบัติก็จึงเป็นเส้นทางเป็นแนวทางเป็น ความปลอดภัยหากใครตั้งใจที่จะประพฤติปฏิบัติในที่สุดก็จะต้องประสบผลสำเร็จจะทำให้ตัวเองพ้นจากทุกข์และจะทำให้ตัวเองนั้นอยู่ในฐานะเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ทั้งหลายที่ได้พ้นทุกข์ไปแล้วอานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจปฏิบัติได้ฟังธรรมได้พัฒนาตนเองมีความปรารถนาที่จะมีความเจริญก้าวหน้าในปฏิบัติธรรมก็จะได้รับบุญรับกุศลได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลืออำนวยอวยพรปัดเป่าปกปกรักษาให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุปเทศอัปมงคลอวิชชาคนพาลความยากจนหนี้สินอุปสรรควิญญาณร้ายโรคระบาดอวิชชาให้มลายหายไปยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพระมัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในชีวิตสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญด้วยบารมีด้วยสติด้วยปัญญาด้วยปัจจัยสี่ทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้ได้เป็นผู้สำเร็จผลได้สำเร็จได้เข้าถึงญาณอันสูงสุดได้ปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ